ม่วงมันม่วงเปรี้ยวจ้าสี่สิบบาทจ้า ม่วงเปล่าอะไรป้าจ้า
สวยมาก ถึงแล้ว โอ้โห โครงเคงน่าดู หัวตั้งเลย <coughs> อันนี้ให้เพื่อนๆทายนะครับ ว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ นะ ให้เพื่อนๆทายนะเป็นเนื้ออะไร เมื่อกี้ที่เห็นนะครับ นี่ รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรครับ อ่ะถามเพื่อน นี่
อืม
นี่เนื้ออะไรครับ
เนื้อ จระเข้ ชาละวัน
<laughs> เนื้อจระเข้นะครับ รสชาติ รสชาติ เนี่ย
อืม
รสชาติ
ก็กินเหมือนไก่อะ
เหมือนไก่
เหนียวเหนียวหน่อยหน่อย
<laughs>
ก็อร่อยดี
เออ
ถ้าไม่บอกเนื้อจระเข้ไม่รู้เลย
อืม <laughs> เฮ้ย กิน กินครั้งแรกโอ้โหแบบ อร่อยอ่ะ นะครับ ถ้าใครไม่เคยกินนะ ต้องมานะ เกาะเสม็ดนะ อยู่หน้าวัด ตลาดหน้าวัดนะ อืม อร่อยจริง รสชาติเหมือนไก่ นะ <laughs> เขาบอกว่า มันไม่คาว จริงจริง ไม่คาว
มันวิธีทำมันใส่พริกไทยดำ
เลยนะ
มันวิธีทำมัน ใส่พริกไทยดำ
อืม อืม อร่อย อืม สวยมากเลยอะ อยากให้มาเห็นด้วยตานะเนี่ย <chuckles> อยากให้ทุกคนได้มาเห็น สวยมาก โอเค ประมาณนี้ <chuckles> อาหารทะเล สดๆ